พันนะ
อืม
อืม
ร่วมพันยินดีครับผม
ครับ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยจะสละทรัพย์บ้างนะฮะเอาอาหารไปเยี่ยมเยียนเครื่องดื่มไปไป
แต่
ค่ะ
ให้
ครับคุณยังไงครับแต่กระแสเรื่องของการปฏิรูปการเมืองนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มแล้วนะครับปรากฏว่าท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ออกมานะครับแสดงความเห็นเรื่องนี้เรื่องของการปฏิรูปปรากฏว่าตอนนี้มีอยู่สามกลุ่มครับที่ไม่ยอมร่วมของการปฏิรูปการเมืองนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสี่สิบสวก็ตามกลุ่มพันธมิตรก็ตามรวมไปถึงพรรคประชาธิปัตย์ด้วยคุณเรืองไกรวิเคราะห์ยังไงอย่างนี้บ้านเมืองมันจะปฏิรูปได้หรือไม่หรือมันติดขัดอะไรยังไง
ครับ อืม เอออันนี้เรื่องดี ครับ คือคือเรื่องนี้นะมีเหตุมาจาก
ครับ
การที่ท่านนายกเนี่ยนะมีดำริขึ้นมาว่าอยากให้มีเวที
ครับ ครับ
หรือคณะกรรมการมาพูดคุยกันเรื่องปฏิรูปการเมืองหาทางออก
ครับ
จากคนทุกฝ่ายแล้วก็ให้ทางรัฐมนตรีเทพกับท่าน รัฐมนตรีวราเทพใช่ไหมฮะไปเชิญผู้ที่มีประสบการณ์ทางการเมืองก็เอาทุกทุกส่วนที่คาดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะเมื่อวานท่านนายกก็พูดมาว่าก็อยากให้ที่เหลืออีกสามกลุ่มเนี่ยนะฮะก็คือ
ครับ
กลุ่มพันธมิตรนะครับไม่ชุมนุมก็น่าจะมาพูดคุยกัน
ครับ
นะครับแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ นะครับก็น่าจะส่งตัวแทนหรือตัวคุณอภิสิทธิ์นะฮะทำจดหมายเปิดผนึกมาแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับสี่สิบสวนะครับเอาความคิดของตัวเองที่พยายามที่จะ โน้มน้าวคนอื่นเขาเนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมนะครับแล้วก็เปิดใจให้กว้างไปรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะครับว่ากรณีพวกนี้จะพูดคุยกันเนี่ยมีหัวข้อใหญ่ๆเนี่ยที่จะปองดองกันอย่างไรเนี่ยประเทศชาติมันจะได้เดินไปข้างหน้านะครับไม่คิดอย่าไปคิดว่าเอ้ยไม่เอาไม่คุยฉันฉันมีความคิดแคบๆอยู่แค่เนี้ยแล้วฉันก็จะดื้อแพ่งอย่างนี้ตลอดไปเนี่ยนะครับทำใจกว้างสักนิดหนึ่งนะครับยังวิงวอนขอร้องอีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับเรืองไกรขออีกสักคนหนึ่งนะครับไปพูดคุยกันดีกว่านะครับผมก็ยินดีนะครับที่จะติดตามการพูดคุยกันตรงนี้นะครับขาดเหลือบกพร่องเนี่ยเราจะมาวิพากษ์วิจารณ์ในรายการให้ฟังได้
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่า ถึงเวลาพอเขาพูดคุยกันแล้วเนี่ยคุณไม่ไป เขาเชิญแล้วไม่ไปแล้วคุณก็จะมาคอยติติงเขาเนี่ยสิไอ้นี่มันมันถือว่ามันขาดความเป็นนักกีฬานะครับ
ค่ะ ค่ะคุณเรืองไกรคะประเด็นที่ทางด้านของท่านนายกเองเนี่ยนะคะก็ได้มีโอกาสค่ะเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ New York Times ค่ะสื่อชื่อดังของสหรัฐอเมริกาก็มีการตีพิมพ์บทความชื่ออียิปต์จะเรียนรู้จากไทยได้หรือไม่
ครับ ครับ
นะคะเขียนโดยนายโจนาธานเทปเปอร์แมนบรรณาธิการของนิตยสาร Foreign Affairs นะคะซึ่งเป็นนิตยสารเกี่ยวกับการเมืองระหว่างประเทศนายเทปเปอร์แมนก็ระบุบอกว่าบทความดังกล่าวบอกว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นบุคคลที่สามารถต่อรองกับกลุ่มต่างๆในเมืองไทยแล้วก็พลิกสถานการณ์จากสภาวะความไม่สงบต่างๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจนประเทศไทยนั้นกลับมาดำรงเสถียรภาพได้ต่างจากประเทศอียิปต์ที่ยังอยู่ในวิกฤตวุ่นวายจากการเดินหน้าปราบปรามฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล นายเทปเปอร์แมนก็บอกว่าปัญหาความแตกแยกในสังคมไทยเริ่มมาจากการรัฐประหารโค่นล้มรัฐบาลของอดีตนายกทักษิณชินวัตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างกองทัพกลุ่มนิยมสถาบันและกระบวนการยุติธรรมทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างเสื้อเหลืองที่พยายามพิทักษ์ระบอบกึ่งศักดินาไทยกับฝ่ายเสื้อแดงซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนยากจนในต่างจังหวัดแล้วก็เขตเมืองที่สนับสนุนพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
ครับ
บทความยังระบุอีกว่านะคะเกิดความวุ่นวายทางการเมืองมาตลอดจนกระทั่งเกิดสลายการชุมนุมของฝ่ายเสื้อแดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ รายและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นได้ชนะการเลือกตั้งในปีถัดมาซึ่งผลที่ตามมาก็คือไทยพลิกกลับมาอยู่ในความสงบเศรษฐกิจเติบโตและการท่องเที่ยวก็คึกคักอีกครั้งโดยความสำเร็จของนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นมาจากการปราบปรามพฤติกรรมทุจริตต่อรองกับฝ่ายตรงข้ามแล้วก็มุ่งเน้นแก้ปัญหาเศรษฐกิจคุณเรืองไกรมองประเด็นนี้ไงคะ
ครับ ก็อันนี้ครับไม่ต่างกันนะครับเพราะว่า นายกปูเนี่ยหรือนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับท่านพยายามที่จะคล้ายๆว่าค่อยๆคิดแล้วก็ไม่ทะเลาะสังเกตนะฮะมีหน้าที่ในงานบริหารราชการแผ่นดินก็ต้องไปนะฮะนั่งเครื่องบินไปกลับไปกลับเนี่ยหลายสิบเที่ยวนะครับไม่ใช่เรื่องสนุก
ค่ะ
นะครับกลับมาก็ต้องมาดูแลนะความ สุขทุกข์ของพี่น้องประชาชนงานสภาก็เจียดเวลาก็ต้องไป
ค่ะ
นะครับแต่หลายคนเนี่ยก็พยายามที่จะ ไปกีดกันไปขัดขวางเพียงเพื่อจะเอาชนะทางการเมือง
อืม ค่ะ
นะคิดแบบนักการเมืองไม่คิดแบบวินยูชนนะครับคิดที่จะให้ประเทศชาติเนี่ยเดินไปข้างหน้าวันนี้โอเคคุณเป็นแชมป์
อืม ค่ะ
นะครับวันนี้ นักแบดเราเป็นแชมป์นักแบดจีนก็ต้องไปปรับกลยุทธ์มาเพื่อ แข่งขันเอาต่อ
ค่ะ
นะประชาธิปัตย์ก็เช่นเดียวกันคุณต้องคิดว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยคุณต้องหากลยุทธ์ดีๆใหม่ๆเนี่ยมาแข่งกับกลยุทธ์ของพรรคเพื่อไทยนะครับไม่ใช่มาตีรวนป่วนสภาอะไรเเอาแค่วันพ้นไปวันเท่านั้นนะครับอันนี้เนี่ยมันขาด
อืม
สิ่งที่การวางแผนอย่างมีระบบและระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นการที่สื่อต่างๆเนี่ยได้มองถึงเนี่ยนะครับก็พยายามจะมองว่าสิ่งที่รัฐบาลไทยรัฐบาลเพื่อไทยเดินเนี่ยก็คือว่าเดินไปในแนวทางที่พยายามที่จะเอาสิ่งต่างๆที่ขัดแย้งกันกลับมาสู่ภาวะปกติแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยยังไปหลงยุคนะฮะหลงความคิดเก่าๆอยู่นะครับกลับตัวกลับใจดีกว่านะครับแล้วก็กลับตัวกลับใจอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับก็ยังมีพลังที่จะคอย
ครับ
ตรวจสอบคัดค้าน คนที่ทำเป็น หน้าที่รัฐบาลได้บ้างนะ
ค่ะ
ครับ
ครับก็อยากจะฝากไว้อย่างนี้
อืมนะคะปิดท้ายนิดนึงกับ
ครับ
Facebook ของคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรกัน
ครับ
ครับ
หน่อยนะคะก็เชื่อมโยงกับวันที่เราจัดรายการกันพอดีเลยค่ะก็เป็นเรื่องของบรรยากาศในสภาผู้แทนราษฎร
ห้าห้า
ครับ
แล้วก็รวมถึงการประชุมรัฐสภาคุณโอ๊คใช้หัวข้อบอกว่า
คุณ ล้างกระบวนการ
ล้างกระบวนการยุติธรรมสองมาตรฐานกับล้างผิดคนโกงแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
อย่างนี้ครับคุณเรืองไกรครับคุณโอ๊คนะกล่าวอย่างเงี้ยคำว่าล้างผิดคนโกงคือคำพูดที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นปั้นขึ้นมาเพื่อล้างสมองคนไทยนะครับให้เชื่อว่าถ้าปล่อยให้กฎหมายปรองดองผ่านสภาไปได้อีกหน่อยใครก็ทำผิดอะไรก็สามารถล้างผิดได้หมดโดยที่ไม่คำนึงว่าความผิดนั้นนั้นผ่านกระบวนการพิจารณาที่ได้มาตรฐานหรือไม่ ความคิดแบบนี้จะต้องขีดเส้นให้คนคิดอยู่แค่ในกรอบว่ากระบวนการยุติธรรมที่เริ่มต้นมาจากนะครับการสรุปสำนวนคดีจากคตสที่คณะรัฐประหารตั้งขึ้นฝั่งเดียวทั้งหมดนั้นถูกต้องและเป็นธรรมมีมาตรฐานดีที่สุดแล้วส่วนการนะครับล้างกระบวนการยุติธรรมสองมาตรฐานนั้นนะครับเริ่มจากหนึ่งคนหนึ่งเสียงมีสองเท้าได้ก้าวเดินออกจากบ้านมาหย่อนบัตรเลือกตั้งตามครรลองที่เหมือนกันทุกประเทศจนกระทั่งความคิดของเขาที่เลือกพรรคในดวงใจนั้นตรงกับความคิดของคนส่วนใหญ่นะทั้งประเทศจึงมีเสียงข้างมากเกินครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำสามารถฟอร์มจัดตั้งรัฐบาลได้โดยที่พรรคการเมืองใดๆไม่ต้องลงทุนมาเดินหน้าผ่าความจริงล้างสมองล้างความคิดพยายามที่ให้คนอื่นคิดเหมือนตนให้จงได้การล้างกระบวนการยุติธรรมสองมาตรฐานนี้คือสิ่งที่อยู่ในก้นบึ้งความคิดของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วครับคนไทยรักและรักความเป็นธรรมและเห็นใจผู้ถูกกลั่นแกล้งใครจะเดินหน้าผ่าความจริงกันเป็นเสี่ยงๆจนแทบจะมองไม่ออกว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จตะโกนในโรงหนังกระจนคอหอยแตกอย่างไรก็ล้างสมองเปลี่ยนความคิดพี่น้องประชาชนยากโดยเฉพาะโดยเฉพาะยุคซึ่งข้อมูลข่าวสารไวราวติดจรวดเช่นนี้ใครโกหกอะไรไว้แป๊บเดียวคำพูดเก่าคำพูดใหม่ถูกนำมาประกบเปรียบเทียบกันจนเต็มจอเต็มเพจกันหมดพรรคประชาธิปัตย์บอกกับประชาชนเพียงแต่ว่าถ้าปล่อยให้กฎหมายปรองดองผ่านสภาไปได้อีกหน่อยเสียงข้างมากไม่พอใจอะไรก็แก้กฎหมายเข้าข้างตัวเองแต่เจตนาที่จะไม่พูดว่ากฎหมายและกระบวนการยุติธรรมที่เริ่มต้นจากการปฏิวัติรัฐประหารนั้นมันไม่มีวันยุติธรรมไปได้ยิ่งปล่อยให้ผลของมันอยู่นานเท่าไหร่ความแตกแยกในสังคมก็มากยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณที่สำคัญคือพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยพูดให้ได้ยินอีกหน่อยนะครับถ้าเสียงข้างน้อยไม่พอใจอะไรด้านในก็เอาแต่ตีรวนป่วนสภาด้านนอกก็ออกเดินสายปลุกระดมถ้าแพ้ในสนามแข่งก็จะออกไปประท้วงที่ข้างถนนถ้าแพ้ข้างถนนก็กลด่าทหารว่าไม่ยอมปฏิวัติทั้งด่าทั้งตั้งแง่ไม่ยอมรับกันตั้งแต่ต้นแล้วบ้านเมืองระบบระบบรัฐสภาจะมีรัฐธรรมนูญจะเป็นประชาธิปไตยกันไปเพื่ออะไรประเทศชาติไม่สามารถจะสงบได้หรอกครับถ้าประชาชนส่วนใหญ่เขาเห็นด้วยกับคุณเขาก็เลือกคุณเป็นรัฐบาลไปแล้วครับพรรคประชาธิปัตย์ทำงานกันนะทำงานการเมืองให้มากเล่นการเมืองให้น้อยเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็เลือกเองถ้าแข่งขันกันให้ถูกทำนองคองทำแบบนี้ได้ประเทศไทยไปไกลกว่านี้เผลอๆพัฒนาไปตั้งแต่หกสิบปีที่แล้วครับนะฮะคุณโอก็กล่าวไว้คุณเรืองไกรมองไงฮะบทที่คุณ
สั้น สั้นๆนะเวลาก็คงจะใกล้หมดนะครับนะครับ
ครับ ครับ
เป็นสองคำเป็นเรื่องของปัญญากับมายา
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่อธิบายคุณโอ๊คเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของว่าพยายามสร้างมายานะครับไม่ใช่ความจริงถ้าประชาธิปัตย์ใช้ปัญญานะครับก็จะดีกว่านี้เยอะครับ
ค่ะก็เหมือนกับเป็นการอธิบายนะคะอนาธิปไตยกับประชาธิปไตยนั้นแตกต่างอย่างไรของอาจารย์ชาญวิทย์ละค่ะ
ครับ
ครับ
นะคะวันนี้ค่ะหมดเวลาค่ะขอบพระคุณนะคะคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสวสรรหาที่มาให้ความรู้กันค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะขอบพระคุณคุณเรืองไกรค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณคุณเรืองไกร
ค่ะ
ยินดีครับ
มากครับคุณเรืองไกรมากครับ
ค่ะหมดเวลากับดิฉันตรีชฎาศรีธาดาค่ะ
และผมสุรชาติตันติธนไพศาลรวมไปถึงคุณเรืองไกรลีกิจพิชนะและก็ทีมงานเอเชียเบสต้องขอลาไปก่อนครับ
ค่ะนี่สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประชาชนต้องสนใจข่าว ติดตามเรื่องราว สาระความจริง ทันโลกทันเหตุการณ์ทันทุกสิ่ง อยู่กับความจริง เหตุบ้านการเมือง ประชา